วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานบริการทางวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จากโครงการกำกับติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นแบบมีส่วนร่วม สำนักงานบริการทางวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หัวข้อการบูรณาการงานพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนโดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์มาลินีจุโธปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เป็นประธานกำกับติดตามและดำเนินการประชุม ณ ศูนย์การเรียนรู้ประคำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ตำบลหูทำนบ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ มีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ ตัวแทนส่วนราชการอำเภอปะคำ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำนางรองเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้ท้องถิ่น สถานีพัฒนาที่ดิน ปราชญ์ชาวบ้าน หมอดินอาสา ผู้แทนจากโรงเรียนในพื้นที่ กลุ่มเกษตรไทยบ้าน เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างกระบวนการแลกเปลี่ยน และรับรู้ผลการดำเนินงาน นโยบายสู่การปฏิบัติ และการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมหาแนวทางการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ ศูนย์การเรียนรู้ประคำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำไปสู่การใช้ประโยชน์ และพัฒนาต่อไป กิจกรรมในโครงการประกอบไปด้วย พิธีเปิดฐานเรียนรู้ภายในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ประคำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งประกอบไปด้วย ตลาดวิถี บี ซี จี เกษตรไทยบ้าน โดยดรเมษยาบุญศรีลานำชมตลาด แปลงเกษตรผสมผสาน ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร และพบปะเครือข่าย ฐานเรียนรู้หญ้าแฝกบำรุงดินและน้ำ โดยอาจารย์สุดารัตน์ปีนภา ฐานเรียนรู้ความหลากหลายทางชีวภาพป่าพื้นถิ่น โดยดรคัคนางช่อชู การนำเสนอผลการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หัวข้อการบูรณาการงานพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน